Toyota yaris คันนี้นะครับปี 2018 บวกนะครับติดเป็นตัวของชุดแต่ง Drive 68 จะสังเกตได้ว่าคมกริบเลยนะงานเนี่ยสวยมากๆแล้วก็ดูดีมากๆครับเน้นเป็นสีดำตัดแดงกับคู่ตัวรถวันนี้ลูกค้าก็ติดไฟตัดหมอกไปด้วยนะแล้วก็ติดเป็นตัวของสเกิร์ตไปด้วยนะครับจะสังเกตได้ว่าเว้าให้เสร็จเรียบร้อยเลยไม่กันและไม่มีผลต่อเซ็นเซอร์ทั้งข้างหน้าและข้างหลังรวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วยนะครับข้างหน้าก็จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้ครับแล้วข้างๆนะครับก็จะเป็นสีดำตัดแดงถามว่าเวลาเราดูสเกิร์ตดูยังไงนะครับสิ่งแรกที่สำคัญเลยคืองานเขาคมไหมถ้างานคมสวยนะครับแปลว่าเขาปั๊มดีหรือผลิตได้ดีนั่นเองครับพอผลิตได้ดีเนี่ยมันบ่งบอกอีกหนึ่งอย่างคือว่าสีเขาจะทนนะเพราะว่าบริษัทที่เขาทำงานคมๆแบบนี้เขาก็จะเลือกใช้งานเกรดสีที่ดีกว่าปกติอย่างเช่นบริษัท Drive 68 เป็นต้นนะครับส่วนการติดตั้งนะครับก็จะมียางในการกันรอยมีน็อตยึดแบบนี้นะครับตามของคู่ตัวรถเลยสวยงามมากๆครับข้างหลังนะครับก็จะเป็นท่อแบบนี้เลยครับ นี่ ดูใกล้ๆก็จะอยู่ในลักษณะนี้ งานเนี้ยบมากๆข้างหนึ่งนะ เป็นท่อแท้ข้างเนี้ยท่อของคู่ตัวรถเลยอีกข้างหนึ่งเป็นท่อหลอกนะครับ แต่งานนะออกมาดูดีมากครับสำหรับใครที่อยากได้สเกิร์ตสักตัวติดกระชับกระชับตัวนี้จบแน่นอนครับ งานก็จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้เลย คมกริบครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานติดตั้งที่เราอยากติดให้ลูกค้าดูว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ